งอ่ะเอ้ย เช็ครุ่นใหญ่เลยเช็ครุ่นใหญ่เลยเพื่อนเช็ครุ่นใหญ่เลย
จกอันนี้เพื่อน จก
ผมขอตีแก๊งคุณสามสิบใบ
จกจกเลย
อ่า ซี ซี แปดจูนครับ ได้ครับ
เข้าไปเข้าไป
ไปแล้วพี่เปาออกไปแล้ว
ตัวมั่วเลยไอ้ที่นี่ตัวมั่วเลยไอ้สัตว์ มามาพี่มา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 
มามา รอสเบ้
ดีครับพี่เปา
สวัสดีครับใครครับ
เจอแล้วครับเมื่อวานครับ
นี่ใครครับใครครับคน หัวเหลืองนี่ใครครับ
ผมวันนี้ครับ
อ๋อมันนี่อ่ะมันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันนี่
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันทำไม คนมาเยอะจังครับเนี่ย
เขาอยากฟังครับว่าคุยอะไรกันนะ
มาอ๋อคุยด้วยก็ได้ครับคุยหน่อย
แล้วด่าเราเสือกไอ้เหี้ยโคตรแรงอะ
ใครวะ
เหี้ยหลานพี่เปาด่าเราเสือกเฉย
อะไรนะ
หลานพี่ด่าผมเสือกเฉยเลยโอ้โห
พูดเขาพูดเสือกจริงเหรอเรื่องจริงนะ
บอกว่าทำไมทำไมมีคนมาเยอะจัง มาฟังเยอะจัง
โอ้
จริงๆเราก็อยากยืนฟังเฉยแต่เราไม่ได้เสือกหรอกเอาจริงอ่ะมันว่ากันแรงโคตรว่าเรียกส่งเรียกเสือกเงี้ยมันก็เกินไป
จริง
ปะล่ะ
ก็เอาพี่ อาจจะพี่อยู่ดีเดินมาแล้วพี่เขาพูดใส่พี่อย่างเงี้ยอ่ะ ทำไมมีคนมาฟังเยอะจัง
แย่เหมือนกัน
เอาเขาเอาเท่ากับว่าเราเสือกไหม
โอเค เข้าใจว่าเป็นส่วนตัวแหละแต่ก็เข้าใจแหละ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ลุงเป็นอะไร
อะไรอะไรอะไรครับ
Long time no see.
หมายถึงอะไรคะ
เอ่อ I I miss you too I miss you too ไม่เป็นไรหรอกเราก็ใช่เราไม่
Why you can from you and me and
ขอโทษละกันที่เขาไปเสือกอะ
โจอาจจะมาชมาลาชมาลาโกชมาเก
Tell you my
Yeah yeah take care of you.
คำก็เสือกสองคำก็เสือก
Yeah.
Wicked attention.
Yeah, let's get attention.
Can you come from?
Yeah, Central World.
I am
พารากอน
Can you can tell me?
ฮะ
Clack you the tell me.
Uh, mommy, can you translate for me, please? I don't understand at all.
I know. I I I don't know. I I'm the flag and listen to me.
Or at the fair, the four, the five.
No, I have I have and they have you.
And I have you. I have C P U ใช่ไหมหรือว่า I have J I B?
No, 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 no. I am alright. I am alright. I have C P U.
Oh, uh, uh, like you like C P U? I like, I like C P U.
Have you seen?
Uh, uh, I, I, oh, I, I love, I love, I have C P U so much.
Thank you, thank you, strong. Thank you, strong. Get to the man.
ทำไมคนมาฟังเยอะจัง
Back to the Maggie.
Uh, Maggie ใช่ไหม and Macro and Tesco Lotus
Yeah, I'm I'm
and Lo Robinson.
Crack you me.
อ่ะ
Crack you me.
Crack you me.
Yeah.
Yeah, and, and four the five.
Yeah.
And a six, seven, eight, nine, ten.
Floor two, am I listen and to me?
<laughs>
Tell me you.
มั่วไปหมดไอ้เหี้ยนี่มั่วไปหมดเลย
Tell tell me you what do you mean?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, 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 yeah. That's right.
It's so going in you into life and from beginning you getting to life and from and I'm breaking and I'm breaking you.
ฮับ
I been
จะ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 ฮับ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 เยอะเยอะเยอะฮับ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 
And pro in go, etare kari suki go go. I'm very kari hugging you. I got it going you.
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
Oh, oh, you finish?
I am a die for you. The weekend. Die for you.
ขอได้แต่ทำนองได้ไหมขอแต่ทำนองได้ไหมทำนองอะ
Die for you the legend.
Singer die for you.
Uh, I, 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 I couldn't. Um, can you sing for me, please?
I'm, I'm flying me the oking body got the ingo
พี่เปาพี่ทำไมคนมาฟังเยอะจังพี่
เออทำไมคนมาฟังเยอะจังครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ เรา
อืมทำไมคนมาฟังเยอะจัง
เยอะตรงไหน Just three people.
ก็รู้สึกอยู่ว่าคนมาฟังเยอะจัง
I am listening to Brian and a Slater and a S.
Yeah.
Welcome to Wu Wai.
Welcome to Wu Wai.
Yeah.
คืออะไรอ่ะ
ทำไมคนมาฟังเยอะจัง
ทำไมคนมาฟังเยอะจัง
The four the four the four the five อะ
แต่แต่แต่แนวแต่แนวแต่แนว
Oh, and I have C P U ใช่ไหมอ่ะ
No. No.
No.
I have C P U.
เป็นไงโดนบ้างเป็นไงวะรู้สึกไงวะเป็นไงเวลาโดนพูดอย่างนี้บ้างอะรู้สึกไงวะไม่ได้ถาม you นะ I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  okay นะ with you อะ I'm okay นะ I'm so good นะ with you
Okay, I thought you don't like me.
อ่าอ่า
I'm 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 die for you แบบ with me let's go นะ
Yeah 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 yeah.
Oh, that oh, die for me and let's go.
Yeah.
โอ้หมายถึงว่า you ตายให้ I แล้ว you ก็ไปใช่ไหม
you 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 come
With me free breakfast อะ
you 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 come with me นะ free free Wi-Fi นะ
อ๋อ
เออ free Wi-Fi อะ free breakfast
ฟรี Wi-Fi where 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 is it อ่ะ
ใช่
Oh, I like I like free
and you are very
Wi-Fi.
ซาซาลายาซายห้าซาลายาซายห้า
ซาซายาไซค่ะ
หมู่หมู่บ้าน
Send me me location.
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หมู่บ้านสารยาซอย
Yeah. You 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 เอ่อเวเวลา time time is two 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 A M นะ you you go สุกี้ตีน้อย with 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 me นะ
it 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 too late หรือเปล่า
I
สุกี้ตีน้อย with
I
ขายอะ
away and I say it gonna go and I get it gonna get and I
โอ้ยไอไปหัวกระจุกจังเลยอ่ะ
I don't want to goไปนะ
เย่เย่
I'm gonna go I don't find a get again I'm gonna say
เมื่อเมื่อกี้คุณพูดอะไร two two a m สุกี้ตีน้อยอะไรอ่ะ
Yeah with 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 my friend me นะ you you โอเคไหม
ไม่ไม่โอเค
Back to the back I the walk I the wing in run
มันมีมันมี you have to protect me นะ I don't wanna go สุกี้ตีน้อย at two two a m อ่ะ no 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 อ่ะ
I am to the top
two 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 A M อ่ะ Be- because of you are very pretty อ่ะ very
Yeah you you so pretty girl นะ
you so pretty girl อ่ะใช่ใช่
How do you know I'm pretty
I I see your face in real life ไปแล้วอ่ะใช่
Oh, you ne- you ne- you ne-
I need you you eat with me นะสุกี้ตีน้อยนะ
Oh, yes. Yeah, เออสุกี้ตีน้อยแต่ I don't wanna go with your friend นะ it's so dangerous อะ
I wanna eat eat ตีหน่อย
มันน่า กลัว
I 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 not I not danger นะแต่ you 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 แบบ feeling good นะ with me นะโอเคไหม
โอ้
ใช่ I'm not- I'm not dangerous อะ
ย you you ก็ชอบหลอกหลอกหลอกผู้หญิงไป
I will go with you ฮะ
เออเออมามี you have to go with me to protect me. I don't wanna go สุกี้ตีน้อย just เอ่อ with with them มามันน่ากลัวอะ
อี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  not not ไม่น่ากลัวหรอกก็ก็ไปได้ he safe he safe he friendly
อ๋อ he friendly and safe ใช่ไหมอ่ะ
Safe sure safe sure you can go to ตีน้อยอ่ะ as well อ่ะ
พาราเมโอนะ you you go พาราเมโอนะ
พาราเมโอคือที่ไหนเหรอ I ไม่รู้จักอะ
with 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 my friend me นะจุกกู้สายห้าสารยานะ
จุกปูสายห้าสารยา อยู่ตรงไหน I ไม่รู้จักอะ
The four the four the four you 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 แบบ you listen the four นะ you you
you you visit the fourth ก็ได้
Yeah.
to กินตีน้อยอ่ะ to eat ตีน้อยอ่ะ
ฮะ
I have C P U ไอ้นี่ก็อยู่ที่นั่นด้วยอ่ะใช่
อ๋อ I have C P U อยู่ที่สารยาห้าเหรอ
สายสายสี่สายสี่
The four the four
แล้วอันนี้ I ไป
the four
I ไป I ไปเออเออ I have C P U ที่สายสี่ดีกว่าไปยืนรอความหวังอะเผื่อเผื่อ I จะได้เก้าอี้นั่งฟรี
S พาแฟน the boyfriend นะ you โอเคไหม
ฮะ I ไม่มี boyfriend
You you single เหรอ
Yeah, I'm single.
Just like my friend เลย just like my friend เลย my friend ก็ single too อ่ะ
หูขายอ่ะ
อะ
โอ้ไม่เอานะกลัวเอ้ยจุกูจุกู
Where you I don't ตีน้อย I am from and you เอ่อสุกี้จินดา
โอเคสุกี้จินดาโอเค I wanna try. I never try สุกี้จินดา
สุกี้จินดา I am เปิดใหม่
before.
Open
โอเค
Open new.
where
Where where where eat it วะ
is
where eat it วะสุกี้จินดามึงจะไปพา ไป
Yeah, I am I am I am no is
Where บ้านอ่ะ where บ้านอ่ะ
Yeah, I don't I
แล้ว
I don't do I don't ตีน้อย
จุกไม่พาน้องสาวไปเหรอ
I like สุกี้จินดา
แล้วจุกไม่พาน้องสาวไปเหรอ
No, I am a no no sister.
อ๋ออยู่มันมีน้องสาว
No sister. Yeah, I am a brother.
I am open the new the new the new เอ่อร้านนะ ดูสุกี้
Where where open new ร้าน
My home นะ my home you come my home นะ
โอ้ come your home for
Yeah, welcome to my home boy.
Yeah.
for for สุกี้เหรอ
to
Yeah, สุกี้
ใช่ for สุกี้
Yeah, for my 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 hand my hand นะ my hand อ่ะ
What what?
มามีมามี
ใช่
สุกี้หม้อรวมหมายความว่าอะไร
No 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 สุกี้หม้อรวม I don't know สุกี้หม้อรวม
หม้อรวม is mean
No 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 no.
In the สุกี้ in the pot ไง just like the vegetable ว่า just like เอ่อ just like the seafood
in the pot
My my kitchen เอ่อ
ใช่ everything in the pot ใช่
have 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 สุกี้นะ my kitchen room อ่ะมีมีสุกี้นะ
ไอกลัว
My kitchen น่ะ
No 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 you you don't cry นะ
ไม่กลัว
you don't cry you don't scare it นะ
Scary.
Yeah.
โอเคอืมโอโอโอเค สารยาซอยห้าหมู่บ้านอะไร
ซอยห้า
เออเออสระมาเนียสเนปุนาเอาตัว
เอาไงจุกเอาไงพี่เปาเขาจะเอามึงปะ
อะไร
เดิมพันอะเดิมพันกันในเกมอะเดิมพันกันในเกม
เอาไปดิจะไปดิไปดิก็ไปดิก็ไปดิก็ไปดิเทียเลยไปดิ
โอเคโอเค
เดินวนทำไมวะเจสไม่มีอะไรทำไง
มามี
ชีวิตว่างไง
เทเทนนิ่งดีกว่าเพื่อน
มามีและนี่
ฮะมึงเดินวนทำไมวะเพื่อน
Before you leave.
ขอโทษทีเพื่อนขอโทษที
มึงเดินวนทำไมวะ
อยากฟังไงเพื่อน
จะพูดอะไรก็ไม่พูด
ขอโทษ
เออ
ก็ไม่ชี้แจง
อยู่อย่างเงี้ยแหละ
โทษทีเพื่อน
เออมาเดินวงเดินวน
ได้
จะเดินวนทำไมวะไอ้เจสเอ้ยกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วไง
โทษทีเพื่อน
เดี๋ยวเทียจะเทีย
ดีครับพี่เจก
เทีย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 
กาอาดาเวดาดาลีกาลีกา